Has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Ultimate. Double kill. Your team has destroyed a tower. Triple kill. Quad kill.
ผม ViewSan ขอแนะนำร้านพ่อมดเคียวเพย์ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน ใครที่สนใจอยากเติมเกม คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เค โอ พี เกม ดอท คอม ร้านนี้ปลอดภัยแน่นอน แถมยังรับเติม Aov ง่าย เพียงใช้แค่ Open ไอ ดี ส่วนลดจัดเต็ม โปรโมชั่นสุดพิเศษเติม Aov เคเบิลคอยคูณ สอง ตลอดทั้งเดือน นำไปใช้เป็นส่วนลดครั้งถัดไปได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถมใส่ส่วนลดวิว ตอนชำระเงินคุณก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก อย่าลืมนะครับ เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องเคเบิลเพย์เท่านั้นนะครับ โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ViewSan ครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการเดินเกมของ Allain เม็ดส้มในโหมด Cov นะครับ มาดูกันนะครับว่าอ่า การที่เราเอา Allain มาเล่นในโหมด Cov มันต้องเดินเกมยังไงนะครับ อ่าสำหรับใครที่อยากดูคลิปก็รอแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ผมก็มีเซอร์ไพรส์เนาะสำหรับอ่าสำหรับคุณเบคอนนะครับขอบคุณที่สมัครสมาชิกช่องผมมานะครับ ถือว่าเป็นพระคุณกับผมมากเลยนะครับ อ่าห้าสิบบาทนะครับสำหรับใครที่อยากตามคุณเบคอนมานะครับ แล้วก็ขอบคุณ fan art อ่าจากน้องไทคินบูด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจ้างอ่าน้องเขาวาดก็ทักเฟซเขาไปได้นะครับ เขารับวาดรูปกับออกแบบตัวละครเนาะสำหรับใครที่อยากดูอ่าแนวทางอัลเลนในโหมด Cov ก็เชิญรับชมได้เลยครับ โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ViewSan นะครับ อ่า ผมก็จะมาสอนแนวทางการเดินเกมของอัลเลนนะครับในโหมด Cov เนาะ อ่า ตอนนี้ผมก็อัดเสียงใหม่นะครับ โอ้โห เมื่อกี้นี่ผมอัดมาแม่ง เหมือนโปรแกรมตัดผมแม่งจะบั๊กนะครับ เมื่อกี้ผมพากไปฟรีเลยนะ โอ้โห คือผมต้องมาพากใหม่เว้ย ถือว่าเซ็งมากเลย แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อคนดูผมก็จะพากใหม่นะครับ ถือว่าเซ็งจัดนะครับ ตอนนี้เราก็ชนเลนไปกับสกัดนะครับ อ่าสำหรับสกัดนะครับ เป็นตัวละครหนึ่งนะครับ ที่น่ารำคาญมากนะครับ เขาเป็นตัวที่เล่นระยะโหดมากนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหม คือเขาโป๊กแล้วก็หนี โป๊กแล้วก็หนีนะ เป็นไปได้คือเราต้องมีของก่อนนะครับ เราถึงจะตีเขาเข้านะครับ เป็นไปได้ถ้าเราไม่โฟกัส อ่า เลนอื่นนะ เราออกทารอนมาตีเขาก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้คือฝั่งเขามีเฮลินด้วยเนาะ คือการที่ผมจะออกทารอนมานะครับ คือมันจะเป็น คือผมจะ burst พวกเฮลินอะไรงี้ไม่ตายนะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องออกอีฟิคอร์เหมือนเดิมนะ โอเคสกัดว่าไง นี่นะครับเขาก็เล่นระยะงี้เรากับเราตลอดเลยนะ ผมก็ต้องขอกลับบ้านกันนะ เพราะว่าเลือดผมมันไม่โอเคนะครับ เลือดผมมันเหลือครึ่งแล้วนะ สำหรับโหมด Cov นะครับ เป็นไปได้นะครับ ถ้าเราจะเล่นนะ เป็นไปได้เราเปิดไมค์หรือเปิดลำโพงฟังเพื่อนก็ได้นะครับ หรือเราจะเป็นคน call เกมก็ได้นะครับ อย่างตานี้ผมก็ call เกมนะ สลิมเขาก็เปิดไมค์เป็นเพื่อนผมนะครับ อ่า มันก็จะทำให้ทีมเรานะครับ มีแบบ อ่า มี position ในการเดินเกมที่ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเราได้ call กันนะครับ คือเราสามารถบอกได้ว่า เออ ไอตัวนี้ขึ้นไปเลนนั้นจบไหนอย่างนี้นะครับ เหมือนว่าตอนนี้จะมีไฟนะ ได้ปะเพื่อนสักตัวได้ปะเทียนไห่มา โอ้โหทีมทีมเราแทบเป็นตัว late กันหมดเลยนะครับเนี่ย โอ้โหโดดสจวตถึงปะโอ้โหไม่ถึงอีกเอ้ยเอาเพนก็ได้ปะ สองไปโอ้โหเพนไม่มีหนึ่งนี้เสร็จผมเลยครับเสร็จโจร แล้วผมอ่าได้รองเท้าต้านซีซีด้วยนะโอ้โหวันอ่าโจ๊กเกอร์มันสี่พอดีด้วยสองไปแดดสวย ติด true damage ด้วยนะเมื่อกี้ถือว่าสวยจัด สำหรับ Allain นะครับ ก็เป็นตัวละครหนึ่งนะครับ ที่ตีอ่าเป็นฮิตสามสีนะครับ ก็เป็น ทั้ง damage ปกติ แล้วก็ true damage แล้วก็ damage เวทนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถล้วงสจวตได้นะครับ ถ้าอยากลองเล่น Allain ก็ เอาไปเล่นกันได้นะครับ ตัวมันจะได้โหดๆนะครับ เป็นไปได้ จี เอ็ม ก็ช่วย buff Allain หน่อยก็ดีนะครับ แขนสั้นมากเลย นี่นะครับ เราก็ทำ wave แล้วก็ฟาร์มไปนะครับ ชิวๆเลยนะ คือถ้าเราแบบเงินเยอะนะครับ ตอนนี้สกอร์ผมก็ฆ่าไปสองแล้วนะ ตอนนี้คือในทีมเงินผมนำสุดแล้วนะ แต่สกอร์ทีมผมตอนนี้คือสองต่อห้านะครับ ถือว่าไม่พึงประสงค์เป็นอย่างมากเลยนะ อีลิน โอ้โห เหมือนเพนจะมาอีกนะ โอ้โห ได้ปะเนี่ย เทนหายดิ สวยเทน โอเค เก็บ อ่าลิเลียมาได้นะครับ แต่เพนเขาจะกดหนึ่งหนีเนาะ ผมก็ต้องเคลียร์ wave กลางให้นะครับ โอเค ดูเบลคลิปเหลือตัวหนึ่งกับเพื่อน ตีดีตีดี โอ้โห โอเค โอเค ได้ ได้เงินมาแล้วสี่สิบ สี่สิบเอ็ดบาทนะ เงินเท่าไหร่ผมก็จะเอานะครับ จังหวะนี้ เพราะว่าเราต้องรวยนะครับ เอาจริงๆนะครับ คือ Allain เป็นตัวหนึ่งนะครับ ที่จำเป็นต้องใช้ของเนาะ คือเห็น Allain ต้นเกมแบบ passive มันดีอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ เป็นไปได้ว่า ตัวละครฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นตัวละครที่ ขาตายนะครับ หรือเป็นตัวที่เก่งใน position อื่นนะครับ อย่างเช่นอย่างนะครับ เขาจะตัวเขาจะเก่งประมาณเวลสิบสองเนาะ ถ้าเราไปเล่นกับเขาตอนนี้เราก็เราก็ไหวนะครับ ถ้าเขาไม่ลุมเนาะ แต่ถ้าเรามีทีมมาซ้อนก็จะไหวชิวเลยนะครับ ตอนนี้คือวันเดอร์เขาลงล่างนะครับ ผมก็เลยให้เขาไปกันล่างแทนผมนะ ทีมเราก็มี carry สองตัวนะครับ ผมก็ให้เขามาตีมังกรนะครับ เกือบโดนล้าแล้วนะแต่ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ถือว่าสวยจัดนะ ได้ปะเพื่อนสจวตตัวเดียว อีลินได้ปะอีลิน damage เวทนะเพื่อน โอ้โห ไม่ได้นะ เหมือนว่าเฮเลนจะมาเติมบนนะครับ ถ้าดูใน minimap นะ ผมก็ต้องเคลียร์กลางให้เพื่อนนะครับ เหมือนเฮนจะเอาเป็น dark นะ ได้ป่ะวันเดอร์ โอ้โห ดูดิ วันเดอร์โดนสกัดเลือดยังเหลือแค่นั้นนะครับ
俺が今ここにいる理由だからだ。
สกัดอยู่ไหนแล้วเอ่ย โอ้โห สกัดออกเกาะสะท้อนชิ้นแรกเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามเหมือนสกัดเงินเขาจะหนึ่งป่ะน่ะ น่าจะใช่นะครับ
あいつらも
เป็นไปได้ถ้ามี Vanguard เราไม่จำเป็นต้องไปบวกก็ได้นะครับ เราตี Vanguard ก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าเราบวกตอนมี Vanguard นะครับ Vanguard มันจะตีเราด้วยนะครับ คือ Vanguard มันเป็นอีก อ่า เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่แบบ อ่า น่ารำคาญมากนะ คือมันจ่ายแบบจ่าย damage ได้แรงมากนะครับ พอๆกับ sup ตัวหนึ่งเลยนะ หรือ carry ตัวหนึ่งเลยก็ได้ ถือว่าแรงมากเลยนะครับสำหรับ Vanguard เนาะ เป็นไปได้เราต้องเคลียร์ก่อน fight นะครับ แถมตีป้อมแรงด้วยนะ Vanguard เนี่ยนะ แบบสารพัดประโยชน์นะครับ Vanguard นะ
刃に込められたものは相手の
ผมก็ลงไปเคลียร์ล่างนะครับ
俺はそう信じる。
ตามอ่าตามมาเลนปกติเลยนะ เพราะว่า offlane เขาก็ต้องมีหน้าที่เคลียร์ wave ทำเลนอะไรอยู่แล้วนะครับ เป็นไปได้ถ้าเราเล่น offlane เราก็ต้องหมั่นทำเลนนะครับ ช็อตไหนควรเติมเราควรไปเติมนะครับ ช็อตไหนควรเคลียร์เราควรเคลียร์นะครับ
死ぬか、剣を握って死ぬかだね。
อันนี้คือสกัดเข้ามานะ ผมก็เคลียร์เลนไม่ได้นะ แต่ทีมแต่ตรงกลางเหมือนวันเดอร์ผมจะฆ่าเฮเลนได้นะครับ ตอนนี้ทีมเราเลยได้เปรียบเนาะ ผมก็เลยจะเคลียร์ล่างต่อนะครับ เฮ้ยนะเอ้ยรอดปะเหมือนสลิมจะรอดอยู่นะสวย
考える。
อ่าผมก็สกัดไปนะ เอ๊ะทุกคนเห็นไหมคือถ้าเราเข้าไปอ่ะคือสกัดมันจะอ่า มันจะกด ulti เลยนะ ถ้าเรากด ulti ใส่มันนะครับ มันก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ cancel แล้วก็หนีนะครับ เป็นสกัดเป็นตัวที่เล่นระยะนะครับ อย่างที่ผมบอกต้นเกมเนาะ อีลินผมเก็บเก็บโจ๊กเกอร์มาได้นะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าอีลินมันแก้นะครับ แก้โจ๊กเกอร์เนาะเป็น mage ตัวหนึ่งที่มี damage เวทนะครับ อ่าเพียนโดนผมดักเกิดโอ้โหกด dash ไปดิ สวยจัดเพนไม่ได้เกิดเลยนะเมื่อกี้ ไม่ได้พุ่งเลยนะ เจอผมดักอนาคตซะก่อน นี่เราก็น่าจะดันได้ป้อมฟรีเลยนะครับ ผมก็ดันไปนะ โอเคได้ล่างมาสวยครับ ทำ wave ขออนุญาตบิดกลับบ้าน ตอนนี้คือของเราก็เริ่มมาแล้วนะครับ สกอร์เราก็เริ่มตามตามติดๆแล้วเนาะ สกอร์แปดต่อแปดนะครับ
抗うことだけが
ตอนนี้เราก็น่าจะสลับได้แล้วนะ
いる理由だからだ。
ผมก็ต้องไปกันบนแล้วก็ให้ carry เขาดันกลางกับเคลียร์ล่างให้นะครับ ผมก็จะขึ้นบนเลยนะ มันน่าจะมีอีก wave หนึ่งนะครับ
俺たちもあいつらも
นี่ไงมีอีก wave หนึ่ง
人間なんだ。そんな絶対の善悪なんて。
โอเคเคลียร์หมดละ เหมือนสกัดจะอยู่บนนะครับ นี้เราไม่น่าได้ป้อมนะครับ สกัดเขากันเนาะ แต่ถ้าผมพุ่งไปคือถ้าผมโดนป้อมตีผมอาจจะสู้สกัดไม่ไหวนะ เพราะว่าเลือดผมไม่พอนะครับ ชิ้นต่อไปผมก็จะออกเป็นตัดเลือดนะครับ เพราะว่า ตานี้คือฝั่งตรงข้ามเขามีเฮเลนนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ถ้าเราไม่มีตัดเลือดนะครับ เราสู้เฮเลนยากนะ ถึงแม้เราจะออกเป็นอ่า burst damage นะครับ ถ้าถ้ามันฮิวทันยังไงมันก็คือทันนะครับ เป็นไปได้ออกตัดเลือดมาจะดีมากเลยนะครับ ถ้าเราเจอเฮเลนเนาะ นี่นะครับ เราถ้าเราฆ่าได้นะครับ ถ้าเราเวทได้เราก็ควรเวทนะครับ เราก็ได้ blue มาเนาะ เพนเขาก็ไม่ได้ blue นะครับ คือ blue นี่ก็เป็น buff ที่สำคัญนะ ได้ลด cooldown กับรี mana นะครับ แต่ตอนนี้ผม ไม่ได้รี mana นะ ผมก็ได้ลด cooldown มาแทนนะครับ ผมก็ทำ wave ไปนะ ทำ wave ล่างไวอ่าวันเดอร์ก็เอาเป็นมังกรนะครับ ก็ทำ wave ปกติกันเลยนะ
俺に力を貸してくれ。
ผมก็ลงมาตีแวะตีมอนนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมอยากได้ตัดเลือดมากเลยนะช็อตนี้ โอเคเคลียร์ wave ล่างเสร็จผมน่าจะไปเติมเพื่อนนะครับ
重要なんだ。這いつくばって死ぬか。
โอเคงี้ผมต้องไปเติมเพื่อนละ ผมได้ตัดเลือดแล้วนะ ผมก็จะออกเป็นไกอาต่อนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขามีเขามี mage สองตัวเลยนะ รวมเฮเลน ถ้ารวมเฮเลนด้วยก็เป็นสามนะครับ อันนี้ผมมีตัดเลยนะ ผมเล่นเล่นห้าวเลยนะ ผมโดดเข้าไปเลย โอ้โห แล้วลีเดียฟิกอย่างสวย สตาร์เบอร์สตีม บวกกดแดนนะ โอ้โห ผมเก็บหมดครับ triple kill ช็อตปฏิหาร แล้วสกัดเข้ามาอย่างนี้ว่าไง โอ้โห เพนโดดมาทำไมวะน่ะ งี้ก็เจอผมมีฟัน สตาร์เบอร์สตีม โอ้โห ผมได้วอนคิวนะ งี้ mega ต้องมาแล้วปะ mega kill ต้องมาแล้วปะ เฮ้ย สกัดออกมาให้ผมฆ่าหน่อยดิ เฮ้ย เทียนจะถ่ายไปไหนวะน่ะ แล้วผมกด ulti ทำไมอ่ะ ผมไม่เหนื่อยโอ้โห อด mega kill เลยครับช็อตนี้ แต่ไม่เป็นไรนะเราชนะนะครับ ก็ victory ไปนะครับ แต้มบวกมาประมาณหกสิบสามนะครับ ตานี้ผมก็ได้เป็น เอ็ม วี พี นะครับ เป็น แล้วก็ได้เหรียญทองด้วยนะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง ViewSan ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ สำหรับใครที่อยากอ่ารับชมคลิปอ่าใหม่ต่อก็อย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็มีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ